ตอนที่ สิบหก ศักยภาพและแผนชุมชน เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กลับมาพบกับรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้กับดิฉันอัศราลัตการัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันยาอาลีค่ะ มาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะ รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้นะคะ เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งค่ะ ของโครงการวิจัยเชิงปฏิบัติการ เสียงจากผู้หญิงในครอบครัวและชุมชนท้องถิ่น จึงเป็นรายการที่จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักชุมชนในท้องถิ่นชายแดนใต้ของเราค่ะ
คุณผู้ฟังคะ จากหลายตอนที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ทำให้เรานี่นะคะ ได้รู้จักกับชุมชนตันหยงลูโลอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ ชุมชนชายทะเลติดอ่าวปัตตานี ห่างจากตัวอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีไปประมาณ หก กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน หก ชุมชนที่เราเข้าไปศึกษาวิจัยค่ะ
ใช่ค่ะ คุณยะคะ จากการที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัยแล้วก็ลงพื้นที่เก็บข้อมูลเพื่อนำมาเสนอข้อมูลของชุมชนนะคะ ให้ผู้ฟังรับทราบนะคะ ในรายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ ทำให้เราได้รับทราบถึงปัญหาและศักยภาพหรือว่าจุดอ่อนจุดแข็งที่อยู่ในชุมชนตันหยงลูโละค่ะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณผู้ฟังก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าสิ่งที่น่าสนใจของชุมชนนี้มีมากค่ะ แต่ก็มีปัญหาอุปสรรคบางอย่างนะคะ ที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาที่ชุมชนตันหยงลูโละนะคะ มีนาเกลือแหล่งเดียวในภาคใต้นะคะ ที่มีอายุมากกว่า สี่ร้อย ปีมาแล้วนะคะ ที่แต่ในวันนี้นะคะ นาเกลือลดกำลังจะลดน้อยลงค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชุมชนตันหยงลูโละนะคะ ก็ยังเป็นชุมชนที่ผู้หญิงในชุมชนมีอาชีพหลากหลายค่ะ ส่วนใหญ่ก็ทำขนมนะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยได้คุณภาพค่ะ แล้วก็บรรจุภัณฑ์ที่ยังไม่ได้มาตรฐานค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ที่สำคัญนะคะ ชุมชนตันหยงลูโละนี้นะคะ ก็เป็นแหล่งที่ตั้งโบราณสถานที่สำคัญอันได้แก่มามัสยิดกรือเซะนะคะ สุสานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวอีกด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีการเลี้ยงหอยแครงแบบงมมือค่ะ ที่ไม่ทำลายสภาพแวดล้อมนะคะ มีการทำประมงพื้นบ้าน แต่วันนี้นะคะ ปลาแทบจะไม่มีให้จับแล้วนะคะ เพราะว่าสภาพแวดล้อม แล้วก็ทรัพยากรชายฝั่งที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ จนหลายครอบครัวนะคะ ต้องไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
คุณอัศราคะวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ฟังไปฟังเสียงกำนันแวอุมาแวดอเลาะนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นกำนันตำบลตันหยงลูโละกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าการก้าวข้ามในระดับของชุมชนหรือการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคที่พบในชุมชนหรือเราจะพูดอีกแบบหนึ่งว่าการที่จะพัฒนาชุมชนแห่งนี้ภายใต้สถานการณ์ความยากลำบากที่ฐานทรัพยากรถูกทำลายลงหรือสถานการณ์ที่คนในชุมชนกำลังเผชิญอยู่ในมุมมองแล้วก็ความเห็นของผู้นำชุมชนกำนันเวอุมาเวดอเลาะนะคะซึ่งมีแนวทางอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามเสียงสัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
เมื่อเรารู้ปัญหานะ ผมนี่เป็นผู้นำชุมชน พร้อมกับคณะกรรมการในชุมชน ที่เราคิดยังไงอยากจะให้ลูกบ้านเรานี่ไปมาเลเซียเยอะๆเนี่ยเราหาวิธีการยังไงทีนี้เราอยากไม่ให้ไปมาเลเซียเนี่ยให้อยู่ที่บ้านเพื่อแก้ปัญหาสังคมแก้ปัญหาลูกเราจะต้องดูว่าเพราะเราเป็นผู้นำเราต้องรู้จักคนรู้จักคนในพื้นที่คนนี้เป็นยังไงคนนี้ฐานะดีไหมคนนี้มีการศึกษาไหมคนนี้ร่ำรวยไหมเรารู้จักคนในพื้นที่ต้องรู้จักพื้นที่ที่เราอยู่ว่าที่ตันโยโลเนี่ยดินแดนตัวเนี้ยหรือเกอเซเนี่ยเป็นดินแดนประวัติศาสตร์เป็นที่การเปลี่ยนแปลงจากศาสนาพุทธมาเป็นศาสนาอิสลามที่เกอเซหรือตันโยโลทีนี้แสดงว่าเจ้าเมืองย้ายจากยะรังมาอยู่เกอเซก็แสดงว่าดินแดนตรงนี้อุดมสมบูรณ์ตันหยงแปลว่าแหลมลุโลเป็นชื่อเพชรพลอยที่มีค่าดินแดนที่สมบูรณ์ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าประวัติอดีตเป็นพื้นที่ที่มีความเจริญเศรษฐกิจดีรายได้ดีในทะเลมีกุ้งมีปลามีหอยเยอะแยะทีนี้พอถึงตรงนี้นะพอถึงตรงนี้เราเราชุมชนต้องมองว่าเมื่ออดีตเขามีความเจริญทีนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามีปัญหาใช่ไหมฮะเมื่อมีปัญหาเนี่ยเราต้องคิดว่าเอ๊ะเราจะหาวิธีการอย่างแก้ปัญหาตรงนี้เรามองพื้นที่เพราะตรงนี้เป็นแหล่งประวัติศาสตร์เอาเราจะทำอย่างไรให้ตรงนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวตันยูโรโลเป็นพื้นที่ประวัติศาสตร์และเขารู้จักไปทั่วโลกและกรณีเกเซที่เกิดปีสี่เจ็ดที่เสียชีวิตสามสิบสามศพจากทั่วโลกมาออกข่าวเกเซไปทั่วโลกแล้วรู้จักเกเซทีนี้เราเป็นกำนันหรือคณะกรรมการหมู่บ้านเราทำไงเอาวิกฤตตัวนี้ให้เป็นโอกาสเราพัฒนาพื้นที่เช่นพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเอาชุมชนเราเนี่ยเป็นบุคลากรเราเนี่ยเป็นคณะทำงานหรือเป็นเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวตันยงลุโลเป็นคณะกรรมการบริหารเพื่อต้องการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเมื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเราต้องการให้นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศหรือไปในประเทศมาที่เกษมาดูมาซิเกษเรามีทุนทางสังคมอ่ะ และก็มีโบราณสถานผมไปสำรวจนะสามสิบจุดแหล่งท่องเที่ยวมีโบฮันตวะ จากประเทศมาลากา นักรบของมาเลเซีย ทีนี้มาเลเซียมาดูอ๋อมาเลเซียมาเห็นมาเลเซียจีนจากมาเลเซียมาดูศาลเจ้าแม่ ปีนั้นโอ้โหรายได้ของชุมชนนี่เยอะ ช่วงนั้นน่ะลูกบ้านผมเนี่ยมีรายได้ ขายไอ้พวกสินค้าต่างๆนะ อาหารทะเลบ้างอะไรต่างๆเนี่ยวันหนึ่งเอ้ยเป็นหมื่นนะ เพราะมาเลเซียมาเนี่ยต่างประเทศ จากชุมชนตัวนี้เลยเกิดเครือข่ายชุมชนท่องเที่ยวตันหยงลุโละ ขณะนี้นี่คือจากมีปัญหาแก้ปัญหาจากมาเลเซีย ถ้ารายได้ของชุมชนมีรายได้ เขาไม่อยากไปมาเลเซียหรอก กลับมาที่เกิดของเขา แต่ต้องใช้เวลา เพราะนั้นเราชุมชนต้องช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันรับผิดชอบ ช่วยกันทำงาน และก็มารับผลประโยชน์ร่วมกันนี่ของของตันโยโลนะ
คุณผู้ฟังคะนั่นคือเสียงของกำนันแวอุมาแวดอเลาะกำนันตำบลตันหยงลุโละอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะประเด็นที่กำนันเสนอนะคะก็คือการพยายามพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะ การค้นหาจุดแข็งต้นทุนหรือศักยภาพที่มีอยู่ในพื้นที่ค่ะแล้วพัฒนาหรือส่งเสริมศักยภาพนั้นนะคะที่จะตกเป็นประโยชน์แก่ชุมชนซึ่งดิฉันคิดว่าเราคงไม่มองในแค่เรื่องของมูลค่านะคะหรือว่าตัวเงินอย่างเดียวแต่ต้องมองในเชิงของคุณค่าประกอบด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์หรือการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นี้นะคะที่กำลังพูดถึงนั้นนะคะอาจจะพัฒนายากสักหน่อยนะคะตราบใดที่ยังเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ในสถานการณ์ที่ผู้คนภายนอกรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยที่จะมาเที่ยวมาชมในชุมชนตันหยงลุโละค่ะ
ใช่ค่ะคุณย่าคะดิฉันจึงคิดว่าชุมชนหรือว่าหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะคะน่าจะค้นหาต้นทุนหรือว่าจุดแข็งอื่นๆของชุมชนนะคะก็อย่างเช่นเรื่องเกลือหวานค่ะอาชีพที่ทำกันมากกว่าสี่ร้อยปีแล้วนะคะของชุมชนนี้ค่ะ
แล้วก็ยังมีหอยแครงอารมณ์ดีอีกด้วยนะคะที่หวานอร่อยในอ่าวปัตตานีเพราะว่าหอยเหล่านี้นะคะคนในชุมชนงมเก็บด้วยมือค่ะจะไม่ใช้อุปกรณ์คลาดเคลื่อนด้วยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็ชุมชนที่นี่นะคะก็ยังมีขนมโบราณด้วยนะคะอย่างวะดิ่งราดูค่ะที่หาทานยากคุณผู้ฟังคะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนเป็นต้นทุนหรือว่าสิ่งดีๆที่มีอยู่ในชุมชนค่ะที่เราสามารถนำมาพัฒนาส่งเสริมให้เกิดประโยชน์และความมั่นคงต่อชีวิตและรายได้ของคนในชุมชนค่ะ
คุณอัศราคะนอกจากนี้แล้วนะคะเราก็ยังมีแนวทางหนึ่งนะคะที่จะช่วยเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการพัฒนาชุมชนแล้วก็แก้ปัญหาของชุมชนได้นะคะรวมทั้งพัฒนาศักยภาพหรือจุดแข็งจุดอ่อนของชุมชนได้นะคะ หรือว่าจะเป็นโดยรวมและเป็นระบบนั่นก็คือการจัดทำแผนพัฒนาชุมชนขึ้นมาค่ะ
ใช่ค่ะคุณผู้ฟังคะเราไปฟังเสียงคุณละไม้มานะการผู้ประสานงานโครงการวิจัยกำปงและเป็นผู้ที่ทำงานด้านอนุรักษ์อ่าวปัตตานีมาเป็นเวลากว่าสิบเจ็ดปีแล้วค่ะให้ความเห็นในเรื่องนี้ค่ะ
เรามักจะเข้าใจเรื่องแผนชุมชนที่ต่างกันนะคะ แต่ว่าแผนชุมชนที่เต็มรูปแบบจริงๆเนี่ยจะต้องมีข้อมูล อ้างอิงข้อมูลประจักษ์ที่เป็นความจริงของพื้นที่ไม่ว่าเป็นข้อมูลด้านศักยภาพด้านของดีๆด้านที่เป็นปัญหานะคะไม่ใช่แค่เป็นแผนทำงานโครงการเช่นบอกว่าเรามาทำแผนชุมชนก็คิดว่าทำโครงการโน่นโครงการนี่มันไม่พอนั้นโครงการเหล่านั้นจะต้องมีข้อมูลรองรับเหมือนที่บอกว่าข้อมูลที่เขามีสิ่งดีๆอะไรอยู่เรื่องของประวัติศาสตร์ที่นี่น่าสนใจเอามาทำข้อมูลในรายละเอียดได้นะคะแล้วก็เรื่องขนมก็มาทำรายละเอียดได้เรื่องเกลือซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นนาเกลือเกือบจะเป็นแปลงสุดท้ายของประเทศไทยแล้วมั้งที่นี่แล้วก็เป็นเกลือที่มีรสชาติกลมกล่อมเพราะนั้นเนี่ยของเหล่านี้ต้องทำข้อมูลให้เชิงลึกจริงๆนะคะโดยชาวบ้านสามารถช่วยเราทำข้อมูลได้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาพูดคุยกันอาจจะเป็นวงเล็กๆเป็นย่อยๆหรือคุยกันในบรรดาคนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะได้เห็นภาพรวมร่วมกันและหลังจากนั้นก็มาคิดต่อว่าจาก ข้อมูลเหล่านี้เนี่ยข้อมูลที่ชาวบ้านช่วยกันทำที่เราช่วยกันเอื้อเขาเนี่ยมันจะไปทำอะไรได้บ้างจะทำให้แผนชุมชนนี้ตอบสนองได้มากขึ้นมากกว่าจะเป็นแค่ความต้องการลอยๆนะคะแล้วก็หน่วยงานที่เห็นก็จะเห็นข้อมูลถ้าเราบอกงานวิชาการเสริมชาวบ้านได้เนี่ยตัวข้อมูลตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวที่ทางรัฐเนี่ยเอาไปอ้างอิงได้เพื่อจะทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านเพราะฉะนั้นแผนชุมชนถึงมีความจำเป็นนะแผนชุมชนที่เกิดจากตัวเขาข้อมูลของเขาเรื่องราวของเขาอะไรแบบนี้นะคะ
คุณผู้ฟังคะ นั่นคือเสียงของคุณละไม้มณการค่ะ นักอนุรักษ์ผู้ที่ทำงานกับชุมชนรอบอ่าวปัตตานีมาเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีมาแล้วนะคะ คุณละไม้นะคะยังบอกกับเราอีกว่า การจัดทำแผนชุมชนขึ้นมาโดยใช้กระบวนการให้ชุมชนมีส่วนร่วม นอกจากข้อมูลของชุมชนที่จะได้แล้วก็ออกมาแล้วนะคะ ก็ยังทำให้คนในชุมชนรู้จักชุมชน เข้าใจชุมชน แล้วก็รู้สึกรักชุมชนของตัวเองมากขึ้นอีกด้วยค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะการจัดทำแผนชุมชนนี้นะคะยังทำให้เราได้กิจกรรมโครงการในการพัฒนาชุมชนที่มาจากความต้องการและจากศักยภาพของชุมชนจริงๆค่ะซึ่งทำให้องค์กรทั้งในและนอกพื้นที่ที่เกี่ยวข้องและสนใจนะคะสามารถหนุนเสริมในเรื่องของงบประมาณเพื่อให้เกิดกิจกรรมโครงการด้านการพัฒนาชุมชนนี้ได้ค่ะ
คุณอัศราคะ ดิฉันคิดว่าอีกแนวทางหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยพัฒนาชุมชนได้ก็คือการทำวิจัยท้องถิ่นค่ะ ซึ่งก็เป็นการวิจัยเชิงปฏิบัติการโดยให้ชุมชนมีส่วนร่วม หรือเป็นผู้ที่ทำวิจัยเองนะคะ เพราะว่าหากเราต้องการที่จะตอบโจทย์ของงานพัฒนาหรือว่าการแก้ปัญหาการทำวิจัยท้องถิ่นน่าจะเป็นเครื่องมือที่สำคัญนะคะ อีกเครื่องมือหนึ่งในการที่จะนำพาชุมชนก้าวข้ามกับปัญหาได้ แล้วก็ภาวะความยากลำบากที่ชุมชนกำลังเผชิญอยู่ได้ค่ะ
คุณยะคะสำหรับในตอนต่อไปนั้นนะคะดิฉันจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับชุมชนแห่งที่สองที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัยค่ะคือชุมชนบ้านบูเกะตำบลบางงอยซีแนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาซึ่งเป็นชุมชนนำร่องชุมชนต้นแบบด้านการพัฒนาของจังหวัดยะลาค่ะที่บ้านบูเกะนั้นนะคะก็มีสตรีที่รวมกลุ่มกันทำงานอย่างเข้มแข็ง โดยมีโล่และรางวัลที่ได้รับมาแล้วกว่าร้อยรางวัลเชียวค่ะ
คุณผู้ฟังติดตามรับฟังให้ได้นะคะสำหรับวันนี้รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ดิฉันยาอาลีค่ะ
และดิฉันอัศราลัตการันต้องลาไปก่อนค่ะ ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจาก สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้